บารักแม่ไหม รักแม่ไหม พูดสิ รักไหม รักไหม รักแม่ไหม รักแม่ไหม ฮะ อย่ามองอย่างเดียวเลย เอ้าอย่าเหลือกตาขึ้นเลย รักแม่ไหม พูด พูดเลยค่ะ รัก รัก รักไหม รักแม่ไหมลูก ฮะ รักแม่ไหม ฮะ ฮะ รักแม่ไหมลูก ฮะ ไหนพูดสิ มองแม่สิ โอ้ มองแม่สิ รักแม่ไหม รักแม่ไหม รักแม่ไหมลูก จากสายตาก็รักอะเนาะ ใช่ไหม ไหนมองแม่ใหม่สิ ไหน ไหน โอ้ ไหน ไหนมองแม่ใหม่ โอ้ รักรักรัก โอเค รักรักเอามือสะกิด ไหนขอมือหน่อย ไหนขอมืออย่างเมื่อกี้ดิ รักแม่ไหม เร็ว รักแม่ไหมล่ะ รักแม่ไหม อ่ะ รักละกันเนาะ เนาะ <laughs> เอาหายหัว หันหัวให้ บา หันมาดูแม่ก่อนเลย เอาเร็ว หันมาดูก่อนรักอะเร็ว บา รักแม่ไหม อ้าว หันมา หันมาก่อน อ้าวรัก โอเค รักเนาะ โอเค โอเค เอามือสะกิดแย้โอเค โอเค โอเค โอเค